สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านครับ พบพ้อกับผมครับในช่องเสี่ยสอนนกเขาใหญ่เมืองร้อยเกินครับ สำหรับวันนี้ครับพบพ้อกันในเสาร์วันศุกร์ที่สิบหกมกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ เป็นการออกมาต่อนกอยู่หมายใหม่นะครับหมายใหม่ทำเลใหม่ครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกังหันลมนิคมคำสอยครับพี่น้อง โซนนี้เป็นโซน ทางบ้านน้องนกเขียนขึ้นมา พี่ครับที่มาทางบ้านน้องแว้งพี่ครับ ทำเลนี่ป้านี่กะมีน้องเพิ่นมาบอกว่ามีนกอยู่ครับไอ้สันพับปีกายเพิ่นมาต่ออยู่เพิ่นว่า เป็นเจ้าของบ้านแถวๆนี้นะครับนี่บ้านเพิ่นไปทางนี้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็นำนกมาสองตัวครับเป็นนกฝึกครับพี่น้อง เป็นนกฝึกตัวสองกุกตัวใด จะได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เจ้าดอนบ้านบึงครับ เพิ่นจองตัวไว้แต่ยังบ้านมาเอาครับยืมเพิ่นมาเล่นกันครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งทำเลนี่ไม้นี่ครับสิมีนกมาเล่นมาสู่บ่ครับสิมีนกป่าบ่ เดี๋ยวหาต้นไทรครับพี่น้อง จังได้กันมารอติดตามชมไปน้ำกันครับ ครับพี่น้องครับไม้แรกค้อนแรกเกาเจ้าดอนบึงขึ้นต้นนี่ครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับสิมีนกป่ามาเล่นมาสู่บ่ครับ เดี๋ยวไปขึ้นนกฝึกต่อเลยครับพี่น้อง ใส่นกฝึกกันนะครับ ครับใส่ต้นน้อยๆครับ เบิ่งครับสิเป็นยังไงครับไม่นกตัวหนึ่งห่าวอยู่ต้นนั้นนะครับนั่น เป็นต้นขามกับต้นแดงคู่กันนะครับ ผมก็เลยลองใส่ต้นลองเบิ่งครับ จากนี้ก็รอลุ้นรอชมครับพี่น้องครับ นกฝึกเสียสีห้องบ่ครับนกปลาจะเข้ามาเล่นบ่ครับ รอเบิ่งไปน้ำกันครับ ครับนั่งเฝ้านกฝึกครับได้ยินเสียงเจ้าดอนบันบึง ได้สู้ได้เล่นอยู่นะครับมีคู่มีเหียกอยู่ครับ พักหนึ่งแล้วแหละครับประมาณยี่สิบนาทีหมดแล้วครับ ก็มาลองรอลุ้นกันครับพี่น้องครับไปลุ้นกันครับ มันจะเป็นยังไงครับ นกปลาสิเข่าห่วมสิสู้ครับแต่ก็ได้ยินเสียงคู่อยู่ครับ มาลุ้นไปน้ำกันครับสิเป็นยังไง สำหรับเจ้าดอนบ้านบึงครับออกไม้ ทั้ง บ้านน้องนกเขียนครับมาติดกับอำเภอนิคมคำสอยเลยครับมื้อนี้ ครับใส่ไฟต้นโพนนะครับพี่น้อง เป็นไงครับในห้องในเลน แต่ว่าชาติในกันน่าสิยังอยู่ครับ ตอนนี้เงียบแล้วครับพี่น้อง ชาติในยังอยู่ครับ ยังไงครับ บ่เห็นหยังตีกเนาะ ครับชานในยังอยู่ ตุ่นแต่ชานนอกครับโอ้ยบ่มีหยังดอกครับพี่น้องเห็นค้อนแล้ว เอาลงครับหาตัวไม้ครับหาไม้ไหม ครับบ่มีหยังครับ ค้อนยังครบเลยครับพี่น้อง ครับบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ ก็ถือว่าได้เล่นได้สู้ครับแต่นกป่าช่วงนี้ก็ต้อนยากแน่ครับ เป็นช่วงนกป้อน ลูกแล้วครับ ครับ เนียดไม่ลั่นเลย กลับมาลงครับพี่น้อง ผลครับมีในปลาอย่างกับเสียงนกปลา ครับนกลงครับหาไม้ไหมครับ ครับ ใหญ่เจ้าดอนมันบึงตามนกริวมาด้วยครับ มีนกริวครับพี่นี่ครับ แต่ว่าตันบ่ตันบ่แน่ใจครับแต่ริวแน่นอนครับ สี่หาคำยังเป็นริวอยู่ครับพี่น้อง เอาเบิ่งกันครับว่าที่เขาครับเพิ่นห่วงอยู่โซนนี่ครับ ที่แรกเพิ่นห่วงอยู่ต้นนี่ครับผมเลยมาใส่ต้นนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่อยู่พูดนะครับฝาก ครับเบิ่งครับ แล้วครับพี่น้องครับเพิ่นว่าเข้าสู่นาแล้งครับ ถ้าได้นกเฉลยนาแล้งนะครับนี่ นาเก็บไว้เป็นนกต่อครับ เพราะเป็นนกที่จิตใจดีนะครับนี่เขาตีนกช่วงนาแล้งครับ ครับเจ้าดอนมันบึงห้องห้วนห้วนอยู่ครับพักแน่ห่วงแน่อยู่นี่ครับตัวเดียวครับบอกเลยว่ามีนกป่ามาเล่นมาสู่เลยครับบ่มาไก่เลย ถ้าพี่น้องเก็บเฉลยในช่วงนี้ก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ ช้ำไว้ครับเป็นนกจิตใจดีครับเขาตีนกในช่วงนี้ครับเขาสู้นกช่วงนี้ครับ ก็จังมือนี้เลยครับนี่บ่ยอมร่วมต้นเลยครับนกมือนี้บ่เข้าใกล้นกต่อเลย ครับนกต่อกับขันบ่ขาดซบขาดป่านะครับขันห้องอยู่นี่ครับ ย้อนหาอยู่นี่ก็บ่มีนกเข้ามาครับ เดี๋ยวลงกินน้ำแล้วครับเพราะเพิ่นบ่ได้กินน้ำอยู่เจ้าดอนมันบึง พูดนะครับใส่ไว้พุ่น ครับทำเลใหม่ไม้ใหม่ครับ เพื่อสิหานกสู่นกเล่นได้นี่ก็ยากอยู่นะครับพี่น้อง บ่ฮู้จักทำเลนกครับบ่ฮู้จัก แหล่งนกอยู่ครับซุ่มหาครับ ไว้ใส่ต้นนี้ครับต้นหนึง ครับรู้สิเป็นยังไงเด้อครับนี่ ลองเอานกขึ้นต้นไม้เบิ่งครับนกก็เป็นนกฝึกครับ นกฝึกก็บ่ค่อยเฮ็ดปานใด คันบ่มีนกป่ามา ผ่านมาหยังก็บ่อยากขันครับ ครับ ที่ผมต่ออยู่เทื่อกับฟังผลเด้อครับฟัง ตรงข้ามไปทางผลครับข้ามภูไปผลครับฟังผมต่อ เดี๋ยวผมว่าอีกฝั่งหนึ่งของกังหันลมครับพี่น้อง สุเทื่อผมต่ออยู่ฝั่งโพ้นครับ ตรงข้ามผลครับ ลองมาเห็ดไม้ไหมครับ หาทดสูตรตัวเองครับพี่น้องนกพักกินน้ำกินน้องแล้วก็ขึ้นนกต่อเลยครับ นกปลาตีตะไลนะครับ เข้าไปหาเจ้าดอนมันบึงนะครับพี่น้อง ตีไลจากต้นโพนครับบน เขาไปห่วมต้นแล้วครับ เขาต้นม่วงนะครับผมใส่ต้นม่วง มันเขาตีป่ะครับ เห็นเป็นสองสามเทื่อนะครับ ครับ ตอนนั้นมึงจะดึงอะไรบ่ เขาร่วมต้นนี้ร่วมแท้ครับแต่ว่าต้นม่วงต้นใหญ่แน่ครับ ตอนนี้ผมว่านกป่าอยู่ใส่นะครับที่แรกขึ้นจับปลาย แล้วก็ไม้ใกล้ใกล้ๆครับพนนี้แล้วก็ เป็นนกไปฟังขวาครับโอ้โหตอนนี้อยู่ใส่ครับตอนนี้ ผมนั่งอยู่ไกลนะครับพี่น้อง นั่งอยู่ไกลแล้วก็ใกล้ๆครับถนนดำอีกต่างหาก ก็ ถ้า ผลครับแต่จอบเบิ้งเพิ่นเงียบผลครับยังย่างคอยเบิ้ง เพราะว่าจักหน่อยกับฟังเสียงกับอะไรครับอยู่ไกลแห้ง อยู่ไกลแห้งแล้วก็จักหน่อยก็มีเสียงรถวิ่งผ่านแล่นผ่านนี่ครับ ส่วนนกฝึกก็เอาใส่ไปนี่ครับ นกฝึกใส่ไปต้นนี่ครับมันไงก็เห็นเสียงเหียกอยู่ครับน่าจะเห็นนกตัวเดียวกัน นะครับพูน ผมซูม คอยเบิ่งนะครับพูนนะครับของ เจ้าดอนบึงอยู่ ต้นน้อยทั้งหลังต้นใหญ่ไปแล้วครับต้นม่วง ครับรอลุ้นมั้งครับ สิริกรรมขาจักตัวบ่ครับสิบ สี่ได้แต้มแรกของมือบ่ครับวันนี้ออกมาตั้งแต่สิบโมงเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วครับพี่น้อง ลุ้นต่อไปครับ สุดท้ายก็นั่งเฝ้าครับพี่น้อง บ่ลงมาครับผม สู้นะครับเฮียกสู้อยู่ แต่อยู่ผลยอดผลเนาะ บ่ติงแล้วครับวันนี้นั่งเฝ้าแล้ว ไล่ออกตัวครับวันนี้ ขยับขึ้นครับบ้านครับซ่องแล้วครับวันนี้ครับ นั่งเฝ้าครับ ครับขึ้นต้นที่สี่ครับพี่น้อง เป็นต้นที่สี่ต้นที่ห้าแล้วครับนี่ ครับขึ้นต้นที่ห้าครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นต้นสุดท้ายข้อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ถ้ามีนกปลามาเล่นมาสู่ก็จะได้กลับบ้านกลับซองแล้วครับ ครับเบิ้งครับสินกปลาสิเล่นมาสู่ป่ะครับ สิได้กำขาบ่มันหรือสิได้รับเหี่ยวกลับบ้านครับ รับชมไปครับ นกปลาเขาดอนบ้านบึงเด้อครับ เต้นแต่ว่าเวลาเขาไปนาชานั่นยั่งสองรอบแล้วครับ สิลองง่ายไหมง่ายค้อนไหมครับ นกหูเพิ่นเนี่ยครับหูค้อนแน่นอนเลยแบบนี้ เต้นขยับขึ้นขยับลงครับแต่ว่าอยู่ฟังพี่ครับพอไปฟังเพิ่นเนี่ยเลย ครับลองไปไล่ออกขยับ เปลี่ยนค้อนลงมึงครับ ครับนกอยู่นี่ จักคักแท้จักพะเนียดจักค้อน บ่ยอมหนีนะครับ แต่อยู่ฝั่งนี่ครับนี่ฝั่งใต้นี่ ครับยังเข้าไปเปลี่ยนค้อนครับ ครับอยู่ถึง พะเนียดขึ้นไปนะครับนก อยู่ประมาณนี้ครับนี่ ครับสิไล่ออกครับ บ่ยอมหนีนะแต่บ่ยอมเขาเหยียบ ใส่แล้วครับ ย้อนเราเตียงอยู่ว่างั้น ใส่แล้วครับว่างั้นไปแล้วบ่ นั่นครับไปละ อันนี้ นกยังสิมาหูเนี่ยหูชันครับแท้ ครับลองขยับคอลองเบิ่ง อืมก็ว่ามันใส่เหมาะอยู่ครับ แต่บ่ยอมลงบ่ยอมลงใส่คอนเลย เต้นอยู่นะครับขยับไปขยับมาอยู่แต่บ่เหยียบ นี่ครับใส่นี่ ก็น่าสิลงนะครับแต่เพิ่นบ่ลงใส่ ว่าเป็นใส่ดีครับ เห็นไหมครับนี่ใส่เองสิ ผมก็ว่ามันใส่ดีเติบอยู่แต่มันบ่ลง บ่ลงเหยียบค้อนครับนะ ขยับลองเบิ่ง ครับลองขยับค้อนนะครับใส่ติดต้นที่สุดเลยครับวันนี้ กลางต้นเลยเอาลองเบิ่งครับเป็นยังไง งูพระเดชกับงูค้าคาครับบ่ยอมเหยียบเลย บินเข้าซื้อค้อนกับยั่งครับสองรอบแล้วก็เต้นกามไปกามมาอย่างครับแถวนั้น เบิ่งครับสิเข้ามาสู่อีกบ่ครับ จะกลับบ้านครับสำหรับครับคนสุดท้ายมาสุดท้ายครับวันนี้ เบิ่งครับรอบนี้เพิ่นสิเข้าบ่ เพิ่นเฮียกันต้นนี้นะครับพี่น้อง แต่ผลครับต้นที่เพิ่นสู้กันอยู่ผลครับ เบิ่งรอบนี้เพิ่นสิเข้าไปสู่บ่ ครับคันโยนอยู่นี่แล้วก็เฮียกันนี่ ครับเป็นนกหนึ่งกุ๊กครับ เสียงกลางลงไปครับ กล้าเข้าอีกบ่ครับรอบสอง ก็จิตใจหวานบันไดแล้วครับถ้าใจที่คักๆกับเข้าตีแล้วครับผมใส่ไว้ก็ว่ามันงามเติบอยู่ค้อนแรกก็ได้ ก็ไปขยับค้อนอีกเบิ่งลองเบิ่งครับ คันโยนใส่ละ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วครับพี่น้อง ครับ เราลุ้นลุ้นไปนำกันครับว่าเพิ่นสิเข้าร่วมอีกบ่ ถ้าเพิ่นเข้าร่วมอีกวันนี้ก็ มีลุ้นแล้วครับวันนี้ยับค้อนเขาไปแล้วครับไปแล้วครับพี่น้อง ลงบ่ครับลงบ่ ลงดินบ่ บ่เข้าต้นครับ ลงดินครับเทพท่านคันโยนใส่เพิ่น โอ้ยว่ามันสิบินเข้าร่วมอีกบ่เข้าครับ ลงดินนะเบิ่งครับมันสิเข้าบ่ จะให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อจะถ่ายเบิ่งใหม่ ครับสรุปแล้วกะ นกป่าบ่ยอมสู้ครับพี่น้อง นกป่าบ่สู้ครับนกป่าบินขึ้นภูเลยครับบัดนี้ ครับสำหรับ คลิปนี้กะบ่มีหยังเกิดขึ้นครับนกป่าบ่ได้เข้าสู่ บ่ได้ เล่นกระดอครับ นี่ตัวนี้แหละครับเข้าร่วมต้นตัวเดียวนอกนั้นก็บ่ได้เข้าร่วมต้นเลย แต่ก็เป็นนกฮูกพะเนี่ยครับฮูกค้อนครับ บินเข้าค้อนก็ยั่งเลยครับ เอาครับสำหรับวันนี้กาจะได้อำลาพระจากพี่น้องไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพบพ้อครับผมมือไม้ไม้นาครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ